สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวยู้ บ้านนา channel คือเก่า
ตายตายตาย
วันนี้สาวยูพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง อ่าชาวบ้านนากอก
หนาวอย่างเงี้ย
ในเนาะท่านผู้ชมเขาเจ้าหาปลากินปลาหุ้มเขาเจ้าเลย ชวนสาวยูมานำ มาเบิ่งบรรยากาศการเอาปลาแบบธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าจะตีน้ำให้ปลามันขึ้นไป เดี๋ยวตีน้ำให้ปลาขึ้นไปโฮมกันแล้วก็ ไปเอาอยู่หั่นเขาเจ้า กัดไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยว มันเป็นน้ำสายห้วย
เออมันขึ้นตรงนั้นแทนไปเลยกันเลยล่ะ กูนี่กี่หดมาแล้วนี่
เดี๋ยวไหลขึ้น
เอาบอกมากัดเดี๋ยว เอามาใส่ เอามาได้ยัง เห็นบ่เลยเห็นบ่
สามสิบโต ข้อข้อแล้วข้อ
โอ้ยปากคอถามพ่อตัวยาละ
น้ำกวงคักไป
กัดยานี่แหละ
ทางนี้ก็เอามองกัดเอามองกัด นี่คือพุ่ม
เอออัดไว้อัดไว้
เออนะคะแนนเป็นพระเอกอ่ะ
อืม แพ้แพ้ หมดแล้ว
ใช่กระเป๋าแยงเหรอ เออฟันนะก่อน เออ
เจ้าอะไร <laughs> เจ้าก็เฮ็ดคือผู้จะซักพื้นชอบพังนั่นละ เฮ็ดบานันโลด <laughs>
ไอ้พูด เนี่ยมัน
กำลังพากัน
ดังไฟแล้วมันสิโตนี่กันกดมันได้เลย
หนาวแล้วถ้าผู้อยู่น้ำ
นี่ได้เลยอ่ะไฟนี่แกให้เรามาเพียง มันตกมาห้าพี่ชอบ
เทะได้น้ำตื้น ขันน้ำลึกแค่นี้
ถึงนะ
นี่นี่นี่ห่างก็ได้นะ ปลาแต่ว่าว่า ดุ
ก็บักยาวเอ้ยมาแม่มึงเฮ็ดอยู่แล้วมึง ต่อยหามมาอยู่นี่
มาได้มาได้ประธานเลย
บัดมาแล้วก็พ่อเอาป้าพ่อเอาป้าก็เมื่อเมียแล้วป้าเมียแหละ
โอ้
แต่ว่าเฮ็ดเที่ยวเมียแล้วว่า
โอ้น้ำเลิกเติบท่านผู้ชมเอ้ย
มีกัดแล้วแล้วมาเอาคือ
บอกความนะเนาะ
เออฉลาดเท่จริง
ช่วงแล้วเขาจะตึกกระดุ้งเลย
มาแก้วานนี่
อันนี้
งัวให้แก้มาแล้วคุบลูกคุบเต้า
ฮะ เนาะฮักกว่านี้เนาะ
เออ
แม่นน่ะ
คำนี้ไปยอกลูกคำนี้เลย
เอากว้างลายมันก็อู้
เอาบักกะบักกระดุงแต่เจ้าเด้
คนตึกรึงนะ
ฮะ
เอาตัดไปพูดเลยฮะเละเละ
โอ้นี่ก็ได้นะนี่ไอ้ตา
นี่นี่ก็ได้นะพอดี
เออได้นะ
กวงอยู่เห็นเนี่ยอัน เออบิเชี่ยว
พวกอยู่
เอาแยงมาแยงมาแยง
ตัวได้ใส่กระดุมนะ
เออใช่ก็ได้สองด่างเลย
หนาวจริงจริงเลยนี่
เฮ็ดให้
เด็กเลยกันเลย
เฮ็ดให้ทึกใจผู้ตึกสะดุ้งวะ
เออได้เขาตึกนะเขานั่งเบิ่งนะ
อืม
อืม
ก็เป็นพยักให้กับเรือแล้วมัน
ตายสิเด้อ
บายบาย
ของที่เลยหนาว
เมื่อนำไปช้างเขาบ่พาเมื่อก็คือเก่า
ไล่ ไล่ตามก้นเลยแล้ว
ใช่ครับ
มีเล่นในกระสับ
เออ
พบเขาปลากันแล้ว แต่เขาก็กูหน่อยๆหนึ่ง
เออพอทางอยู่หาถามหาอยู่แต่ผมมามาแล้ว
เดี๋ยวเพีย
มาและบ่
มาแล้ว
ตื้อบ่
ยานว่าบ่
มาแล้วประธาน
ลงมาตื้อตัวลงมา
ยานว่าบ่มาโยหมู่เอาหมดแล้วปะยังบ่มาช่วยหมู่ หมู่ลงไปบ่มาช่วยบัด บัดหมู่ปีกรถมา
จับให้ทึกลวงก็ได้เหรอ
ฮะเอาดึงเลยครับ
ดึงไปดึงไป
โอ้เดี๋ยวว่าวันหนาว
พี่นะลงไปแล้วนะพี่นะพี่นะ
กำลังกัดท่านผู้ชมเอ้ย
งานนี่บ่
ให้มันฮดในน้ำ
กำลังกัด
มักเลย แม่นางนางดอก
กัดอ้อมเอาป่า
มัดตอกฟ้าจะพูดเนาะ
เละเละเละ
พลาดพลาดเจ้า เอามาเลยแม่โอ้ยบ่ได้ดอกเจ้ามัน มันบดมันมันตื้นมันบ่ไปแล้วปลานะมันตื้นบ่ห่มอยู่ในนี่
มันนั่นดองทั้งนั้นหลายแกทั้งนั้นหลาย
ใช่เลยนี่ ตอนนั้นคือตอนนี้
โอ้ตอนนี้จะได้กินนะฟ้า
คนเริ่มมาหลายละแต่เราเอาบ่อยู่นะท่านผู้ชม
ชอบแต่อาที่ยังไม่ดู
เฮ้ยผมทันได้ทุ่ม
โอ้ยค่ะ อย่าปีน
ฟ้ากับมันบ่นั่นแหละป่า
เอามีเรื่องอะไรมาแล้วจะปะเมีย
เดี๋ยวต้องสักมาเลยมาเรีย
ปะกลางคืนปะกลางเว้น
ป้าตะกังเงิน
เออกลางคืนบ่ต้องปะ หนาวนี่
ป้าไว้อยู่
เออ
ใครไปหาปลาให้เขากิน
นี่
กำลังกัดหุ้ม
ขายเครื่อง หาลืมมันบ่มีได้ผัว ขายเครื่องไปหาของพระ เออเรื่องได้ฉบับนี้กว่า แต่ว่าแต่จะกี้ก็ยังได้มัน
กูทำก็ต่อยเลยเป่าแง่ยังไปเป่าอยู่
โอ้ยโอ้ยมาให้มันเออล่ะมันสบายละชื่อเลยก็บอก
ได้แล้วนะพอดี
เนี่ยเขาเฮ็ดมุ้งจักมุ้งไปจัง
ผ่านเจ้าคนนี้ ผู้นึง
คันคันเพลงอะไรมีอันคลิปมีเพลงเราลบเพลงได้บ่ บ่ลบก็ได้เขา คลิปที่มีเพลงติดติดลิขสิทธิ์เขาบ่เขาบ่ ไล่
เขาบ่ได้เงินให้เฮาปะไว้หั่น
เพื่อนทางก็ได้ให้แหละ
บรรยากาศกำลังเริ่ม
โซ่แล้วว่าโซ่นะแม่